การพัฒนาผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรม เกี่ยวกับหลักกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หนึ่ง ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต การดำเนินคดีอาญาเป็นการดำเนินการเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่กำหนดโทษทางอาญาไว้ มาลงโทษตามกฎหมาย การดำเนินคดีอาญามีความมุ่งหมายสำคัญ เพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศในด้านต่างๆ ความสงบเรียบร้อยของสังคม และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ประมวลกฎหมายอาญาจึงกำหนดโทษทางอาญาไว้หลายระดับ การกำหนดโทษในทางอาญา มีปรับ ริบทรัพย์สิน กักขัง จำคุก ประหารชีวิต อาญามาตราที่ สองร้อยยี่สิบหก พยานวัตถุ พยานเอกสาร หรือพยานบุคคล ซึ่งน่าจะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีผิดหรือบริสุทธิ์ ให้อ้างเป็นพยานหลักฐานได้ แต่ต้องเป็นพยานชนิดที่มิได้เกิดขึ้นจากการจูงใจ มีคำมั่นสัญญา ขู่เข็ญ หลอกลวง หรือโดยมิชอบประการอื่น และให้สืบตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ หรือประมวลกฎหมายอันอื่นว่าด้วยการสืบพยาน สำหรับคุณธรรมจริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายนั้น แม้จะได้กำหนดไว้เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งที่ผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายขาดไม่ได้ คือความซื่อสัตย์สุจริต หากผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายคนใดขาดความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่อาจให้ความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมแก่ประชาชนหรือผู้เกี่ยวข้องได้ คุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดี จริยธรรม หมายถึงธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ศีลธรรม กฎศีลธรรม ซื่อสัตย์หมายถึงประพฤติตรงและจริงใจ ไม่คิดทรยศ ไม่คดโกงและไม่หลอกลวง สอง ความมีวินัย ตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม วินัยหมายถึงระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับสำหรับควบคุมความประพฤติทางกาย วาจา ของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม เป็นแบบแผนอันหนึ่งอันเดียวกัน จะได้อยู่ร่วมกันด้วยความสุขสบาย ไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกัน วินัยช่วยให้คนในสังคมห่างไกลจากความชั่วร้ายหลายประการ อยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า ถ้าขาดระเบียบวินัยต่างคนต่างทำตามอำเภอใจ ความขัดแย้งและลักลั่นก็เกิดขึ้น ยิ่งมากคนยิ่งมากเรื่อง ไม่มีความสงบสุข วินัยทางโลกหมายถึงระเบียบแบบแผนสำหรับควบคุมคนในสังคม เป็นคำสั่งของสังคมเพื่อให้คนในสังคมนั้นทำหรือไม่ทำในบางสิ่งบางประการ เช่น รัฐธรรมนูญ พระราชกฎกำหนด กฎหมาย กฎกติกา ในการดำเนินการทางวินัยของข้าราชการเป็นมาตรการทางการปกครองและการบังคับบัญชาที่มีความมุ่งหมายสำคัญ เพื่อควบคุมความประพฤติของข้าราชการให้อยู่ในกรอบระเบียบวินัยของทางราชการ เพื่อให้ข้าราชการปฏิบัติราชการอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล บรรลุเป้าหมายและภารกิจขององค์กร โทษทางวินัยเป็นเพียงมาตรการทางการปกครองซึ่งมีความรุนแรงน้อยกว่าโทษทางอาญา กระบวนการดำเนินการทางวินัยของข้าราชการจึงมีความเข้มงวดน้อยกว่าการดำเนินคดีอาญา โดยกำหนดโดยกฎหมายกำหนดให้เป็นดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาที่จะพิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสม ตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องของการดำเนินการทางวินัยและดำเนินคดีอาญา จึงมีความมุ่งหมายและกระบวนการพิจารณาที่แตกต่างกัน การดำเนิน สาม ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม ภาวะเป็นผู้นำที่ดีคือผู้นำที่ดีต้องมีภาวะความเป็นผู้นำ มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล นำพาผู้ตามให้ก้าวไปข้างหน้าและสร้างความร่วมมือให้ทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมายสู่ความสำเร็จในภาวะผู้นำไม่ได้เกิดจากความอาวุโส อายุการทำงาน หรือตำแหน่งงาน ผู้นำที่ดีจะช่วยเพิ่มศักยภาพของผู้ตามให้ดียิ่งขึ้น และสนับสนุนผู้ตามกลายเป็นผู้นำที่ดีได้ในอนาคต คุณลักษณะสำคัญของการทำงานเป็นทีมที่ดี หนึ่ง รับผิดชอบในการทำงาน สอง เคารพกฎและกติการ่วมกัน สาม คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว สี่ ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ ห้า ยอมรับความแตกต่าง